สามแล้วครับ สี่ห้า หกแล้วเจ็ด แปด เก้าสิบ แปดสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเป็นไงพี่น้อง สิบหกเป็นตะมันบ่ครับสิบเจ็ด สิบแปด แปดสิบเก้า ไข่หน่อยกับทมๆไปครับ นี่บ่น้อยี่สิบ ได้บ่จักยี่สิบนี่เป็นแต่ได้บ่ครับ หาอันที่ยี่สิบก่อนครับสิได้บ่ โอ้ยไก่มันตัวเนี่ยสิบเก้าแล้วครับเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามแปดมองเดียวครับ ยี่สิบสามดอกครับ มองเดียวครับผม ซ้ำนี่ก็ผมมาหมานแล้วครับตั้งแต่ผมหามาเนี่ยก็นี่ละ ได้หลายแล้วมื้อนี้
มานมานจ้า
พูดอ่ะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บน้ำกันเด้อ จ้า
ถ้าเจอมองแบบนี้ก็ได้เร็วครับแป๊บเดียวได้ ครับมันหมานพี่น้อง
จ้า